คลิปนี้สิมาเล่าเรื่องของเจ้าของให้ฟัง มีไผอยากฟังบ่ อ่า เป็นเรื่องที่แบบว่า ก็ลักษณะแบบเกิดขึ้นมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะ มีหนุ่มใหญ่คนหนึ่งเพิ่นมาจีบ อืม เพิ่นก็อายุหลายกว่า อ่า พูหลายเนาะ เพิ่นก็มาก็ทำความรู้จักกันประมาณสองเดือน ประมาณสองเดือนก็คือเป็นแบบ เพิ่นก็เป็นคนที่แบบอายุหลายเนาะ ฐานะก็ถือว่าโอเคได้ระดับหนึ่ง ก็บ่ถึงขนาดว่า เอ่อ เป็นคนที่แบบฐานะดี อืม แล้วทีนี้ก็รู้จักกันประมาณสองเดือน สองเดือนก็คบแบบ แล้วก็แบบเที่ยวไปเที่ยวมา แบบว่าทำความรู้จักกันน่ะเนาะ เป็นปกติของแบบว่าคนมาจีบอะ แต่ทีนี้ เอ่อ เลาจะเป็นลักษณะแบบ เป็นคนที่แบบว่าขายฝันน่ะ ขายฝันแบบ แบบว่าเว้าแบบ แบบเอาดี แบบว่าเว้าแบบชีวิตแบบจั่งใด ในฝันของผู้หญิงอะเนาะ ชีวิตแบบในฝันของผู้หญิงแบบ เออ ชีวิตแบบอยู่สบาย มีความสุข บ่ต้องเฮ็ดหยัง เออ ชีวิตแบบขายฝันน่ะ ทุกคนก็สิน่าเข้าใจอะ แล้ว แล้วเฉพาะผู้หญิงเขาจะมีเซนส์นะ เขาจะมีเซนส์แบบ อ่า ผู้ชายลักษณะแบบ แบบว่า เออ แบบใดที่แบบว่านิสัยใจคอแบบพอคบได้ ลักษณะแบบใดที่ผู้ชายที่ออกแนวแบบขายฝัน เออ แล้วที่สำคัญเนี่ย เราจะสามารถที่แบบว่า เออ มันจะ มันจะสื่อออกทางสายตาได้นะ ในลักษณะ เออ เลาจะเป็นคนแบบขายฝัน เออ ขายฝัน พูดแบบ ให้ ให้ ให้เรามีความหวังอะ ให้เขามีความหวังแล้วแบบว่า เออ ให้แบบว่า ให้อิน ให้จินตนาการแบบไปไกล นั่นแหละลักษณะเพิ่น อ่า ทีนี้พูก็แบบคบกันมาสองเดือนเนาะ ก็คือแบบว่า อืม ก็มีเรื่องแบบว่า พูบ่ชอบในสิ่งหนึ่งเนาะ เลาเป็นคนที่แบบ จั่งใดอะ เอ่อ มือไวใจกล้า <laughs> เลาเป็นคน เออ เลาเป็นคนแบบมือไวใจกล้า เออ นั่นแหละ แล้วก็เป็นคนที่ช่างขายฝัน อืม เป็นคนที่ขายฝัน แล้วพูเป็นคนที่บ่ชอบนะ พูเป็นคนที่บ่ชอบ อ่า ทีนี้ก็คือแบบว่าพฤติกรรมเลาแบบว่ามัน พอ พอ พอเรารู้จักกันนานไปเนาะ พฤติกรรมมันแบบ มันเริ่มจะแบบชัดเจนขึ้น ชัดเจนขึ้น อ่า นั่นแหละ คือแบบความอายมันน้อยลง ความชัดเจน ความแบบ อ่า ประมาณแบบว่า จั่งใดอะ นิสัยมันเริ่มจะออกอะ หลายๆคนเนาะ แบบนิสัยมันเริ่มจะออกอะนะ เออ ทีนี้เนาะ ผู้ ผู้เป็นคนที่บ่ชอบไง มือไวใจกล้าอะไรประมาณนี้ เป็นคนที่ขายฝัน เออ แต่ผู้ ผู้เป็นคนที่บ่ชอบนะ บ่ชอบ แต่ทีนี้ อ่า พูก็เลยบอกว่า เออ พูบ่ชอบคนนิสัยแบบนี้นะ อ่า บ่ชอบแล้วก็ดูเหมือนว่าเราจะไปกันบ่ได้จั่งซี้นะ ดูเหมือนว่าเราจะไปกันบ่ได้ อ่า พูชอบคนที่แบบมีนิสัยแบบ เออ เอ่อ อายุมาก แล้วก็เป็นความคิดที่เป็นผู้ใหญ่ แล้วรู้จักให้เกียรติผู้อื่น ให้เกียรติคนอื่นน่ะนะ มันไม่ได้เกี่ยวอยู่กับฐานะ มัน มันบ่ได้เกี่ยวว่า อุ๊ย จะต้องรวยนะ อายุมากแล้วจะต้องรวย มีเงิน มี เอ่อ ฐานะดี มัน มันบ่ได้อยู่แค่นั้นน่ะนะ ในความแบบว่าคนเรามันคิดบ่คือกันเนาะ เออ แล้วแบบ แบบบุคลิกแบบ แบบว่ามันบ่ใช่อะ อืม แล้ว แล้วเวลาคนหนึ่งอะ ถ้าแบบอายุมากแล้ว แล้วเรา แล้วเราทำตัวแบบว่า อ่า ยังทำตัวแบบ แบบคือคนแบบสิ้นคิดอะ แบบเด็ก เป็นคือเด็กน้อยอยู่จั่งซี้ มันจะลด มันจะลดแบบ คุณค่าของตัวเราลง มันจะลดคุณค่าของตัวเราลงแบบว่า เออ ไม่น่าคบอะ เนาะ พูมีความรู้สึกแบบนี้เนาะ แล้วทีนี้พูก็เลยบอก เออ เราดูเหมือนไป ไปกันบ่ได้ แล้วเบิ่งแล้วว่าไปกันบ่ได้ เออ ทีนี้ อ่า พูก็บอกว่า เออ เบอร์แบบว่า เฮาสิเลื่อนระดับความสัมพันธ์มันไป ไป ไปกันบ่ได้จั่งซี้นะ ก็เลยว่า เออ ดูเหมือนว่ามัน มัน มันเข้ากันบ่ได้เนาะ มันไปกันบ่ได้ เพราะว่าพูก็บอกว่า เออ มัน มันน่าจะแบบ น่าจะไปกันด้วย ด้วยกันบ่ได้ ไปด้วยกันแบบดีๆบ่ได้จั่งซี้นะ บัดนี้เลาก็บ่พอใจ <laughs> เออ เลาก็บ่พอใจเนาะ คือแบบ พอ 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 พอเราแส แสดงหรือว่าพูดออก แบบว่าแสดงออกไปใน ในแบบทิศทางแบบนี้เนาะ เลาก็บ่พอใจ เลาก็บ่พอใจบัดนี้ มีมื้อหนึ่ง เออ มีมื้อหนึ่งเลาก็ เลาก็ขับรถมาแล้วก็มีผู้หญิง มีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งมานำ เออ เลา เลาจะมีรถ รถกระบะ รถส่วนตัวของเลาคันหนึ่ง แต่ว่าก็บ่แม่นว่ารถที่แบบหรูหราเนาะ รถแบบธรรมดาพอใช้งานนะ เลาก็มาแล้วทีนี้ เลาก็เอาผู้หญิงคนหนึ่งอะนั่งหน้ารถมา แต่บ่รู้ว่าอิหยังจั่งใดนะ เลาก็นั่งรถมาบัดนี้ อืม นั่งรถแต่ว่าเหมือน เหมือนจะจอดหน้าบ้านเรา แต่ว่าบ่จอดน่ะนะ <laughs> เหมือนจะจอดแต่ว่าบ่จอด เออ มาแบบชะลอ ชะลอ ชะลอขับ แต่ว่ารถ รถกระจกลงนะ ให้เราเห็นลักษณะนี้นะ เออ แล้วพูก็นั่ง พอดีพู วันนั้นน่ะพูก็นั่งอยู่หน้าบ้านเนาะ นั่งอยู่หน้าบ้าน พอ พอมองเห็นน่ะ พอเห็นว่ารถเลาเลื่อนผ่านเนาะ เออ แล้วพูก็เห็นว่า อ๋อ เออ แล้วเลาก็ขับผ่านไป อ่า หลังจากวันนั้นเนาะ หลังจากวันนั้นเลาก็บ่ติดต่อกลับมาอีกเลย <laughs> เลาก็คงจะแบบแสดงให้เห็นว่า อืม บ่ได้ง้อเด้อ นั่นนะ <laughs> เลาแบบบ่ได้ง้อ สำหรับ สำหรับฉันนี่สามารถแบบมีคนใหม่ได้ทันทีจั่งซี้นะ ในความรู้สึกของเขาหรือเปล่า เออ เราอาจจะคิดแบบนี้นะ <laughs> แล้วพูก็เลยว่า อ๋อ เออ ก็พอ เออ ทีนี้เราเห็นเราก็เข้าใจแล้วไงว่า เออ เชิญคุณเถอะตามสบาย คือแบบว่า ใน ใน ในเซนส์ในความรู้สึกเราอย่างแบบ อย่างแบบ อ่า ของ ของผู้หญิงเนาะ มันจะรู้สึกได้ว่า อืม คนคนเนี้ย คนคนนี้คบได้ถึงระดับไหนจั่งซี้นะ เออ คนคนเนี้ยคบได้ถึงระดับไหน ถึงแม้นว่าเรา เราหน้าตาเราก็สิแบบว่าบ่ได้ดีสวยมากมาย แต่ว่า แต่ว่าเราก็มีสิทธิ์เลือก เราก็มีสิทธิ์เลือก เออ ทุกคนต้องรู้จักคุณค่าของตัวเองเดะ เราต้องมีสิทธิ์เลือก เราต้องเลือกว่า ว่า อ่า สิ่งที่เราจะ สิ่งที่เราจะรับอะ สิ่งที่เราจะเปิดรับอะ มัน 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 มันได้หรือเปล่า เออ มันได้บ่ บ่แม่นว่า โอ๊ย ผู้ร้ายปานนี้ สิเอาไผก็เอา เออ อิหยังมากวาดเบิด บ่แม่นเดะ อ่า ถึงข้อยสิผู้ร้ายข้อยก็บ่ใจง่ายเดะหมู่เจ้า <laughs> <laughs> ถึงข้อยสิผู้ร้ายข้อยก็บ่ใจง่ายเดะ ข้อยมีมันสมอง อ่า ถึงข้อยสิผู้ร้ายแต่ข้อยสมองข้อยมันบ่มันบ่ร้ายเดะ สมองข้อยดี เออ ข้อยมีความคิด <laughs> ข้อยมีความคิด นั่นแหละ อ่า อยากให้ทุกคนแบบ ต้องมีมันสมองนะ ต้องมีความคิด เราต้องรู้จักเลือก อ่า มันบ่เกี่ยวกับว่าหน้าตา หน้าตาขี้ร้ายแล้วเลือกบ่ได้ บ่จริงทุกคน เออ หน้าตาขี้ร้ายแต่ใจเรามันสูงนะ เราต้องรู้จักเลือก เลือกสิ่งที่ดีอะ อืม ถ้าเราอยากได้สิ่งที่ดีเราต้องเลือก ถ้าเราบ่เลือกเราจะเจอของกากๆ อืม นั่นแหละ เราเจอแน่นอน เราต้องเลือก ถึงข้อยสิผู้ร้ายแต่ข้อยก็บ่ใจง่ายเดะ <laughs> อันนี้ก็ว่าเรา เราให้ฟังแบบขำๆนะทุกคนนะ อยากให้แบบว่า เออ ฟังไปยิ้มไปมั่งนะ แล้วมีใครบ้างสาวๆที่แบบว่า <laughs> ที่เป็นคือกันบ้างก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ หรือหนุ่มๆนะ บ่แม่นว่าใส่ร้ายป้ายสีไผเด้อหนุ่มๆเด้อ ต้องเข้าใจ มันก็ต้องมีบ้างแหละนะ แบบว่าชีวิตของแต่ละคนอะเนาะ เออ เราผ่านอะไรมาบ้างจั่งซี้นะ แต่ว่าก็บ่ได้ว่าทุกคนบ่ดีหรือเป็นจั่งซั้นจั่งซี้เดะ คือแบบคนดีก็เยอะ คนไม่ดีก็แยะ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักเลือกนะ เราต้องรู้จักเลือกนะคะ คนอื่นจะมาเห็นคุณค่าชีวิตของเราไปกว่าตัวของเราเองมันเป็นไปบ่ได้นะ ตัวเราจะต้องเห็นคุณค่าตัวเอง ให้ค่าตัวเองให้มาก มันไม่ได้เกี่ยวที่หน้าตา จิตใจ สมอง มีจิตใจดีมีสมองดีนะคะ มีชัยไปกว่าครึ่ง ขอบคุณทุกการรับชมค่ะทุกคนค่ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกคอมเมนต์แล้วก็ขอบคุณกำลังใจ โอ้ยดีใจหลาย มีเพื่อนๆพี่ๆมาให้กำลังใจในคลิปหนึ่งเนาะ คลิปหนึ่งนะคะ เป็นคลิปเล่า เป็นคลิปเล่าเรื่องการแบบ ปัญหาครอบครัวคลิปหนึ่ง คลิปนั้นปังมาก ตอนนี้แตกแสนไปแล้ว ผู้ก็ดีใจหลายแล้วก็ผู้ติดตามก็เริ่มจะไหล ผู้แบบ ซับสไครบ์ เนาะ เพิ่นกดติดตามอะ เริ่มจะหลั่งไหลเข้ามาแบบ ก็ขอบพระคุณนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ หวังว่าทุกผลงานทุกคลิปจะถูกใจเพื่อนๆพี่ๆ อ้ายๆน้องๆหลายๆท่านด้วยจ้ะเด้อ ขอบคุณมากๆ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ